เมื่อเร็วนี้มันก็มีเรื่องที่น่าสนใจมากเลยครับที่เวียดนามเป็นการเคลื่อนไหวที่แหมต้องบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาเลยครับเพราะว่าเวียดนามนั้นเขาจัดการส่งคืนสัญญาเช่าเครื่องบินที่ผลิตในจีนครับเรื่องนี้มันเลยทำให้ท่านผู้นำจีนอย่างท่านสีจิ้นผิงเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะเรียกได้ว่าน่าอึดอัดอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมย้อนไทม์ไลน์กันสักนิดหนึ่งครับเมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เมษายนท่านสีจิ้นผิงเองก็เพิ่งจะเดินทางไปเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการเลยครับซึ่งก็นับว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกของผู้นำสองประเทศนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่ท่านผู้นำจีนกลับไปสายการบินราคาประหยัดของเวียดนามอย่างเวียตเจ็ทเนี่ยเขาก็นำเครื่องบินเจ็ต C เก้าศูนย์เก้า สองลำที่ผลิตโดย COMAC ของจีนเข้ามาให้บริการครับแต่เรื่องมันพีคตรงนี้ครับท่านผู้ชมพอผ่านไปแค่หกเดือนเท่านั้นเองสายการบินก็ตัดสินใจว่าไม่ต่อสัญญาเช่าแล้วโดยให้เหตุผลครับว่าต้นทุนการดำเนินงานนั่นน่ะมันก็สูงเกินไปตามรายงานของรอยเตอร์นะครับเวียตเจ็ทเขาก็หยุดบินเครื่องทั้งสองลำนี้ไปตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมแล้วเที่ยวบินสุดท้ายก็คือเครื่องจากคุนหมิงมาฮานอยเหตุผลที่เขาอ้างว่าทำไมถึงไม่ต่อสัญญาเช่าทั้งๆที่ใช้ไปแค่หกเดือนก็คือเรื่องของต้นทุนที่มันสูงนี่แหละครับโดยเฉพาะเรื่องที่ต้องใช้ลูกเรือต่างชาติค่าบริการซ่อมบำรุงแถมยังมีข้อจำกัดในด้านกฎระเบียบการบินของเวียดนามอีกแต่มันก็น่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าแหล่งข่าวสองแห่งที่รอยเตอร์ไปคุยมานั้นนะครับเขาก็ยืนยันเลยครับว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการทำงานของตัวเครื่องบินเลยนะครับทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าเจ้าเครื่อง C เก้าศูนย์เก้า มันคืออะไรมันมีชื่อเดิมครับว่า ARJ ยี่สิบ หรือซางเฟิงซึ่งแปลว่านกฟีนิกซ์ที่กำลังทะยานขึ้นฟ้าแหละครับโอ้โหชื่อเท่ไหมล่ะมันเป็นเครื่องบินเจ็ตขนาดเล็กสำหรับภูมิภาคมีประมาณ เจ็ดสิบแปดถึงเก้าสิบ ที่นั่งสร้างโดย COMAC ซึ่งก็ถือว่าเป็นรัฐวิสาหกิจของจีนเองเลยนั่นนะครับ C เก้าศูนย์เก้า นั่นถือเป็นเครื่องบินโดยสารพาณิชย์ลำแรกที่จีนผลิตออกมาเองเลยนะครับท่านผู้ชมออกแบบมาสำหรับนักบินระยะสั้นถึงระยะกลางแล้วก็เริ่มต้นใช้งานจริงมาตั้งแต่ สองพันสิบหก แล้วครับทาง COMAC เองนะครับก็บอกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นน่ะเป็นตลาดสำคัญของ C เก้าศูนย์เก้า เลยนอกจากเวียดนามก็ยังมีอินโดนีเซียกับลาวที่เอาไปใช้ครับกัมพูชากับบรูไนก็สั่งไปแล้วด้วยแต่ท่านผู้ชมครับมันก็มีเสียงกระซิบมานะครับว่าประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับต้นทุนการบำรุงรักษามันก็สูงแถมวงจรการหาอะไหล่เนี่ยมันก็ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่หรือบางทีก็ต้องรอนานมากๆและด้วยการออกแบบเครื่องบินบวกกับความถี่ในการบำรุงรักษาที่มันสูงกว่าปกติและอะไหล่มันก็แพงกว่าด้วยมันก็เลยทำให้ต้นทุนรวมมันบานปลายครับยังไม่พอเท่านั้นนะครับ C เก้าศูนย์เก้า ยังไม่ค่อยได้รับการรองรับในระดับสากลอย่างกว้างขวางด้วยมันก็เลยทำให้ความสามารถในการบินในตลาดโลกอ่ะมันยังค่อนข้างมีจำกัดอยู่นั่นเองครับประโยชน์ทางเศรษฐกิจมันก็เลยน้อยลงไปอีกคราวนี้เนี่ยเวียตเจ็ทเขาก็ไปเช่า C เก้าสิบเก้า สองลำนี้มาจากสายการบินเฉินตูแอร์ไลน์ของจีนเมื่อกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เองครับมันเป็นการเช่าแบบ wet lease หรือการเช่าแบบรวมบริการพูดง่ายๆนะครับก็คือคนให้เช่าเนี่ยเขาไม่ได้ให้ยืมแค่เครื่องบินครับแต่เขาเนี่ยจะจัดหาลูกเรือบริการซ่อมบำรุงแล้วก็ประกันภัยมาให้ด้วยเลยมันเหมือนกับการผูกขาดเลยนะครับเนี่ยแม้ว่าเครื่องกับลูกเรือนะครับมันจะมาจากจีนก็ตามครับแต่ว่าการฝึกอบรมและการบำรุงรักษาบางส่วนเขาก็ทำกันในเวียดนามอยู่นั่นเองครับข้อตกลงแบบนี้เนี่ยผมมองว่ามันมีความสำคัญเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองสูงมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันเกิดขึ้นปุ๊บหลังจากที่ท่านสีจิ้นผิงเนี่ยไปเยือนเวียดนามปั๊บตอนนั้นนะครับสื่อก็รายงานกันใหญ่เลยครับว่านี่แหละมันคือความสำเร็จเชิงสัญลักษณ์เลยนะที่แสดงว่าความสัมพันธ์ของสองประเทศนี้เนี่ยมันแน่นแฟ้นขึ้นไปอีกและนี่ก็ถือเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เครื่องบินที่ผลิตโดยจีนนั้นสามารถมาบินในน่านฟ้าของเวียดนามได้ส่วนเครื่องบินอีกรุ่นครับของ COMAC อย่าง C เก้าหนึ่งเก้า อันนี้เขาก็ออกแบบมาแข่งกับพวกรุ่นเก่าอย่าง Airbus เอ สามสองศูนย์ หรือว่า Boeing เจ็ดสามเจ็ดเลยครับรุ่นนี้ได้รับการรองรับจากจีนแล้วครับแต่ยังไม่ผ่านการรองรับจากยุโรปหรืออเมริกาเลยครับตอนนี้เนี่ยก็เลยยังไม่มีสายการบินต่างชาติไหนที่สั่งซื้อหรือเช่าไปใช้เลยนั่นเองครับรอยเตอร์นะครับก็ชี้ว่าเครื่องบินสองลำนี้ก็จะถูกส่งกลับไปที่สายการบินเฉินตูแอร์ไลน์นั่นแหละครับซึ่งเขาก็มีเครื่องรุ่นนี้ใช้อยู่แล้วประมาณสี่สิบลำทีนี้พอเราหันกลับมาดูที่เวียดนามนะครับในปัจจุบันในฝูงบินของเขาก็มีเครื่องบิน Airbus กว่าเก้าสิบลำแล้วก็ยังสั่งซื้อ Boeing เจ็ดสามเจ็ด แม็ก อีกหนึ่งร้อยห้าสิบลำด้วยนะครับเมื่อเดือนมิถุนายนปีนี้เองครับเวียตเจ็ทก็เพิ่งจะเซ็นสัญญาซื้อ เอ สามสองหนึ่ง นีโอ อีกหนึ่งร้อยห้าสิบลำเพื่อขยายฝูงบินแหล่งข่าวเขาก็บอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับเวียตเจ็ทเนี่ยไม่มีแผนจะซื้อเครื่องบินของ COMAC เลยครับถ้าดูจากการกระทำแล้วก็คำแถลงของพวกเขานะครับก็มันก็ชัดเจนแล้วครับว่าเวียตเจ็ทเนี่ยพวกเขาขาดความไว้วางใจในเครื่องบินที่ผลิตในจีนไปแล้วแต่ท่านผู้ชมครับแม้เรื่องเครื่องบินจะเป็นแบบนี้ก็ตามครับแต่ว่าในภาพรวมเศรษฐกิจนั้นน่ะจีนก็ถือเป็นหนึ่งในแหล่งเงินลงทุนจากต่างประเทศที่สำคัญมากๆของเวียดนามเลยนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นการลงทุนโดยตรงของจีนในเวียดนามมีมูลค่าสูงเกิน หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามแสนหกหมื่น ล้านบาทเลยนะครับท่านผู้ชมเขาเน้นไปที่การผลิตพลังงานโลจิสติกโครงสร้างพื้นฐานการค้าระหว่างจีนกับเวียดนามในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นก็มีมูลค่าเกิน ส สองแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เวียดนามเองก็ได้ส่งออกอาหารทะเล อิเล็กทรอนิกส์ สิ่งทอ ส่วนจีนก็ส่งออกเครื่องจักรชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เหล็กกล้า อย่างเช่นผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในจังหวัดบิ่นเชียงก็ต้องพึ่งพาชิปกับวัสดุจากจีนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับในจังหวัดบิ่นเชียงนี้นะครับมีโรงงานจีนเต็มไปหมดเลยครับทำให้หลายๆคนเองนะครับก็เชื่อว่าเวียดนามนั้นกำลังจะกลายเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากสงครามการค้าจีนสหรัฐเลยทีเดียวพอไปถึงจังหวัดบิ่นเชียงปุ๊บนะครับเราก็จะเจอเข้ากับโรงงานจีนอยู่ทุกหนทุกแห่งเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเส้นทางรถไฟหรือว่าทางหลวงบริษัทจีนนั้นไม่เพียงแต่จัดหาอุปกรณ์แล้วก็เทคโนโลยีการก่อสร้างเท่านั้นนะครับแต่ยังมีส่วนร่วมในการบริหารโครงการอีกด้วยพรรคคอมมิวนิสต์จีนเองก็ยังคงได้ลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมทั้งทางเหนือและทางใต้ของเวียดนามทั้งชิ้นส่วนเรื่องใช้ในบ้านชิ้นส่วนโทรศัพท์มือถือเพื่อส่งออกไปทั่วเลยครับแต่ครับท่านผู้ชมแม้ว่าความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศนั้นมันจะดูใกล้ชิดกันขนาดนี้ก็ตามแต่มันก็ยังคงไม่สามารถปกปิดความขัดแย้งทางการเมืองที่มันอย่างรากลึกระหว่างกันได้หรอกครับประเด็นอย่างเรื่องทะเลจีนใต้ความคับข้องใจทางประวัติศาสตร์ข้อพิพาทเรื่องอธิปไตยสิ่งเหล่านี้ยังคงเป็นเหมือนกับระเบิดเวลาที่มองไม่เห็นอยู่นั่นเองครับมันอยู่ในความสัมพันธ์ของพวกเขาแม้ว่าทั้งสองประเทศนั้นจะเป็นค่ายคอมมิวนิสต์เหมือนกันแต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ไม่ได้ราบรื่นหรอกนะครับล่าสุดเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เองครับมีรายงานว่าเรือบังคับใช้กฎหมายของจีนไปโจมตีชาวประมงเวียดนามในหมู่เกาะพาราเซลทำให้มีคนเจ็บอย่างน้อยสิบคนทางกระทรวงการต่างประเทศของเวียดนามนั้นก็ออกมาประท้วงอย่างรุนแรงเลยครับอ้างว่าการกระทำของจีนนั้นน่ะมันละเมิดอธิปไตยของเวียดนามและก็กฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงแต่ทางการกระทรวงต่างประเทศของจีนก็โต้ตอบกลับมานะครับว่าเรือประมงเวียดนามนั่นแหละครับที่กำลังทำผิดกฎหมายในหมู่เกาะพาราเซลแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายของจีนนั้นน่ะมันก็ถูกต้องตามกฎหมายและการยับยั้งชั่งใจแล้วเหตุการณ์นี้ครับมันก็เลยยิ่งทำให้ความตึงเครียดระหว่างจีนกับเวียดนามในประเด็นทะเลจีนใต้นั้นน่ะมันเขม็งเกลียวขึ้นไปอีกนะครับท่านผู้ชมต้องบอกเลยครับว่าข้อพิพาททะเลจีนใต้นั้นน่ะเป็นอีกหนึ่งในข้อพิพาทในเรื่องของดินแดนที่มันซับซ้อนและละเอียดอ่อนที่สุดในโลกยุคนี้เลยก็ว่าได้คือในภูมิภาคนี้นะครับท่านผู้ชมมันก็อุดมไปด้วยทรัพยากรทั้งน้ำมันก๊าซธรรมชาติแล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งในเส้นทางการค้าทางทะเลที่สำคัญที่สุดความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์มันก็สูงมากเลยครับที่นี่ครับมันก็เลยมีหลายประเทศนะครับทั้งจีนเวียดนามฟิลิปปินส์มาเลเซียบรูไนแล้วก็ไต้หวันต่างก็อ้างสิทธิ์ในอธิปไตยเหนือหมู่เกาะและน่านน้ำในแถบนี้ซึ่งข้อพิพาทนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความขัดแย้งที่มันแหลมคมและยาวนานที่สุดในความสัมพันธ์จีนเวียดนามเลยครับการที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นไปสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกทางการทหารบนเกาะเทียมเนี่ยนะครับมันก็ถูกมองว่าเป็นความพยายามที่จะเสริมสร้างการควบคุมเหนือทะเลจีนใต้ซึ่งมันก็เหมือนกับการไปเหยียบย่ำกฎหมายระหว่างประเทศและอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้านนะครับแน่นอนครับว่าเวียดนามเขาก็จับตาดูอย่างเต็มที่แล้วก็มีการประท้วงหลายครั้งจนนำไปสู่ การกระทบกระทั่งกันทางทะเลข้อพิพาททางการทูตหรือแม้กระทั่งการปะทะกันทางเรืออยู่บ่อยครั้งเลยครับทีนี้ท่านผู้ชมนั้นอาจจะเคยได้ยินคำว่าเส้นประเก้าเส้นของจีนใช่ไหมครับมันคืออะไรกันแน่มันก็คือเส้นที่จีนครับพวกเขาลากกันขึ้นมาเองอ้างว่าสืบทอดมาจากเส้นประสิบเอ็ดเส้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นู่นเลยครับซึ่งเส้นนี้นะครับมันก็ปักปันเขตแดนส่วนใหญ่ของทะเลจีนใต้ให้กลายเป็นน่านน้ำของจีนไปเลยมันลากครอบคลุมพื้นที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทะเลจีนใต้เลยนะครับอย่างไรก็ตามครับเส้นประเก้าเส้นนั้นน่ะมันก็ขาดพื้นฐานในกฎหมายระหว่างประเทศครับโดยเฉพาะอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า UNCLOS พรรคคอมมิวนิสต์จีนเองครับก็ไม่เคยนำเสนอเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่มันชัดเจนจริงๆมาสนับสนุนการอ้างสิทธิ์นี้ได้เลยครับแล้วตัวเส้นเองอ่ะมันก็มีความคลุมเครือมากๆแน่นอนครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันก็อาจจะคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับประเทศข้างเคียงของเราเหมือนกันนะครับ UNCLOS เนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนกับกติกาหลักของโลกเลยนะครับที่ใช้ควบคุมการแบ่งปันและการใช้สิทธิ์ทางทะเลเขาจะกำหนดเขตไว้ชัดเจนเลยครับและที่สำคัญเลยก็คือเขตเศรษฐกิจจำเพาะที่ขยายออกไปสองร้อยไมล์ทะเลประมาณสามร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรจากชายฝั่งครับในเขตนี้ประเทศเจ้าของฝั่งนั้นจะมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการสำรวจหาประโยชน์หรือจัดการทรัพยากรธรรมชาติซึ่งมันก็แฟร์ๆดีนะครับบนพื้นฐานของกฎหมายทางทะเลนี่แหละครับเวียดนามเขาก็ยืนยันสิทธิ์ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะสองร้อยไมล์ทะเลของพวกเขาทรัพยากรใดๆในน่านน้ำนี้มันก็จะต้องอยู่ภายใต้อำนาจของเวียดนามถูกต้องไหมครับท่านผู้ชมเวียดนามเขาก็มองกันแหละครับว่าเส้นป่าเก้าเส้นของจีนน่ะมันไม่มีพิกัดอะไรที่แบบว่าชัดเจนเลยสักนิดสักหน่อยแล้วก็ไม่มีมูลเหตุทางกฎหมายเลยสักนิดครับเพราะว่าเส้นป่าเก้าเส้นของจีนนี่นะครับมันลากเกินสองร้อยไมล์ทะเลจากชายฝั่งจีนไปไกลโขเลยครับและด้วยเหตุนี้เองเวียดนามและนักวิชาการในด้านกฎหมายระหว่างประเทศส่วนใหญ่ต่างก็เลยเห็นตรงกันนะครับว่าไอ้เส้นป่าเก้าเส้นนั้นน่ะมันเป็นเส้นที่คลุมเครือทางประวัติศาสตร์แล้วก็ไม่มีมูลไม่มีน้ำหนักทางกฎหมายเลยในขณะที่เวียดนามเขามีอธิปไตยตามประเพณีและสายสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์กับจีนใต้มาอย่างยาวนานแล้วใช่ไหมครับหมู่เกาะพาราเซลแล้วก็สเปรี่ก็อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของเวียดนามมาอย่างยาวนานเช่นกันเวียดนามเองก็เน้นย้ำเลยนะครับว่าการควบคุมทางประวัติศาสตร์ของพวกเขานั้นน่ะมันก็มีเอกสารสนับสนุนและการยอมรับในระดับสากลอีกด้วยเวียดนามจึงพยายามยืนยันสิทธิ์อันชอบธรรมของพวกเขาเองตามกฎหมายทางทะเลโดยเน้นนะครับว่ากฎหมายระหว่างประเทศนั้นน่ะมันก็ควรจะอยู่เหนือการอ้างสิทธิ์ทางประวัติศาสตร์แบบข้างเดียวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองครับพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ได้เพิ่มความเข้มข้นในการควบคุมทะเลจีนใต้มากยิ่งขึ้นทั้งการสร้างเกาะเทียมที่ว่าสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารจัดตั้งเขตบริการทางทะเลซึ่งมันก็เป็นรูปแบบที่โจ่งแจ้งของการยึดครองและการครอบครองทางทหารนั่นแหละครับท่านผู้ชมตัวอย่างที่เราจะเห็นได้ชัดสุดๆเลยนะครับก็คือเหตุการณ์แท่นขุดเจาะน้ำมัน เอช วาย เอส เก้าแปดหนึ่ง ในปี สองพันสิบสี่ ตอนนั้นจีนนะครับก็ได้เอาแท่นขุดเจาะน้ำมันขนาดยักษ์ไปตั้งในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของเวียดนามเลยครับเรื่องนี้นะครับมันก็นำไปสู่การเผชิญหน้ากันทั้งทางการทูตและทางการทะเลอย่างรุนแรงเลยครับทีนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เวียดนามนะครับฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็เคยนำจีนขึ้นสู่ศาลอนุญาโตตุลาการถาวรที่กรุงเฮกครับซึ่งศาลก็ตัดสินออกมาเลยนะครับว่าเส้นประ เก้า เส้นนั้นน่ะมันไม่มีพื้นฐานภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศเลยนะการสร้างเกาะเทียมของไชน่าน่ะมันก็ถูกตัดสินว่าเป็นการทำลายระบบนิเวศทางทะเลแม้ว่าเวียดนามนะครับจะไม่ได้เข้าร่วมการฟ้องด้วยก็ตามแต่ว่าก็ได้แสดงการสนับสนุนคำตัดสินนี้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวส่วนจีนเองก็แน่นอนครับว่าทางเป่ยจิงก็ปฏิเสธคำตัดสินนี้ไปโดยอ้างว่าศาลน่ะไม่มีเขตอำนาจนั่นเองครับคือเขาไม่ยอมรับคำตัดสินนั่นแหละครับถ้าเราอ่ะมองในมุมมองลึกๆนะครับท่านผู้ชมภายใต้หน้ากากของการปกครองอธิปไตยของชาตินะครับจริงๆแล้วพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็กำลังดำเนินยุทธศาสตร์ความเป็นเจ้าในภูมิภาคนี้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวพยายามจะควบคุมทะเลจีนใต้และขยายไปสู่การครอบงำภูมิทัศน์เชิงกลยุทธ์ของเอเชียแปซิฟิกลัทธิชาตินิยมสุดโต่งแล้วก็ลัทธิอำนาจนิยมในวัฒนธรรมของพรรคนั้นนะครับต่างก็เป็นแรงผลักดันให้เกิดการขยายตัวครั้งนี้เพื่อถ่วงดุลแรงกดดันจากจีนเวียดนามก็เลยต้องพยายามแล้วล่ะครับที่จะสร้างความร่วมมือในด้านความมั่นคงกับประเทศอื่นๆอย่างแข็งขันไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นหรืออินเดียสิ่งนี้มันก็สะท้อนถึงยุทธศาสตร์ของเวียดนามในการต่อสู้แย่งชิงอำนาจระดับโลกแล้วก็เป็นการคานอำนาจกับจีนนั่นเองครับและพอมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์และความตึงเครียดในปัจจุบันนี้นะครับมันก็ทำให้เราได้เห็นภาพเลยนะครับว่าแม้จีนกับเวียดนามจะยังคงรักษาสันติภาพไว้เพียงผิวเผินก็ตามครับแต่ลึกๆแล้วอ่ะทั้งสองฝ่ายต่างก็กำลังแข่งขันกันเพื่ออิทธิพลแล้วก็มีการสร้างพันธมิตรกันอย่างลับๆแต่มันก็น่าคิดนะครับเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับเวียดนามนั้นน่ะครั้งหนึ่งมันเคยใกล้ชิดกันอย่างยิ่งยวดเลยทีเดียวถ้าหากเราครับย้อนกลับไปไกลหน่อยนะครับตั้งแต่ตอนที่ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นู่นเลยครับในช่วงเวลานั้นน่ะสถานการณ์ในเวียดนามเขากำลังเข้มข้นเลยครับท่านผู้ชมพวกเขาอ่ะกำลังต่อสู้กับการปกครองของเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศสจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เขาก็ได้ตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยเวียดนามหรือเวียดนามเหนือขึ้นมาโดยการนำของท่านโฮจิมินห์ตอนนั้นนะครับต้องบอกได้เลยว่าเวียดนามเหนือกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั่นน่ะเขาเขาแบบว่าเขาซีปึ๊กกันเลยครับอุดมการณ์เดียวกันเป๊ะนั่นคือการต่อต้านลัทธิล่าอาณานิคมครับพอจีนก่อตั้งประเทศได้ปุ๊บนะครับความสัมพันธ์ทางการทูตก็พัฒนาอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวจีนเองก็ให้การยอมรับเวียดนามเหนือแล้วก็ได้กลายเป็นผู้สนับสนุนหลักทั้งทางการเมืองและทางการทหารพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นนะครับพวกเขาหนุนเวียดนามเต็มที่เลยครับในการสู้กับฝรั่งเศสส่งทั้งที่ปรึกษาทางการทหารอาวุธความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจคือเขามีอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ร่วมกันแบบแน่นมากเลยครับและพอมาถึงในช่วงปี หนึ่ นึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หลังจากที่เวียดนามชนะสงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่ง เวียดนามนะครับก็ถูกแบ่งออกเป็นเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ชั่วคราวครับตอนนั้นจีนก็สนับสนุนเวียดนามเหนืออย่างแข็งขันเลยครับพอสหรัฐอเมริกากระโดดเข้ามาแทรกแซงในสงครามเวียดนามซึ่งบ้านเรานั้นอาจจะเรียกว่าเผือกก็เลยครับโอ้โหพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ยิ่งยืนหยัดหนุนเวียดนามเหนืออย่างมั่นคงเลยทีเดียวเขาต่อต้านการกระทำของสหรัฐอย่างเต็มที่นะครับมองว่ามันเป็นการรุกรานจักรวรรดินิยมนะจีนไม่เพียงแต่ให้ความช่วยเหลือทางการทหารเท่านั้นนะครับเขายังได้ส่งกองกำลังอาสาสมัครแล้วก็บุคลากรด้านเทคนิคไปช่วยเวียดนามเหนือสู้กับกองทัพสหรัฐด้วยและนี่นะครับมันก็เลยเป็นจุดกำเนิดในเรื่องราวของความรักของคลิปนี้นะครับนี่ครับแต่ท่านผู้ชมครับจุดเปลี่ยนน่ะมันก็มาถึงในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับเวียดนามเหนือและใต้สามารถรวมชาติกันได้สำเร็จกลายเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามมันก็น่าจะดีแล้วใช่ไหมครับแต่แม้ว่าอุดมการณ์น่ะมันจะคล้ายๆกันก็ตามครับความสัมพันธ์มันก็ค่อยๆซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆครับเวียดนามน่ะเขาเริ่มไปกระชับความสัมพันธ์กับสหภาพโซเวียตซึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับความสัมพันธ์จีนโซเวียตมันก็กำลังเสื่อมโทรมอย่างหนักเลยทีเดียวเรื่องนี้ก็เลยส่งผลกระทบในทางลบมาถึงความสัมพันธ์จีนเวียดนามด้วยนั่นเองประกอบกับความตึงเครียดของข้อพิพาททางทะเลจีนใต้ที่มันก็เริ่มทวีความรุนแรงตามมาความตึงเครียดมันก็ค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วครับจนกระทั่งปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เวียดนามก็ได้บุกกัมพูชาครับไปโค่นล้มระบอบเขมรแดงซึ่งเขมรแดงเนี่ยนะครับดันเป็นพันธมิตรของจีนอีกโอ้โหงานนี้ครับจีนมีปฏิกิริยารุนแรงเลยครับท่านผู้ชมเดือดดาลเลยทีเดียวในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยก็เลยเปิดฉากการโจมตีกลับเพื่อป้องกันตนเองต่อเวียดนามหรือที่เรารู้จักกันในชื่อสงครามชายแดนจีนเวียดนามนั่นแหละครับแม้ว่าสงครามนี้เนี่ยมันจะสั้นๆก็ตามครับแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของความเสื่อมโทรมอย่างลึกซึ้งในความสัมพันธ์ของสองประเทศนี้เลยครับและหลังจากสงครามทั้งสองฝ่ายเองก็ยังคงเผชิญหน้ากันต่อครับจนกระทั่งถึงปลายช่วงยุค แปดสิบ ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เริ่มคลี่คลายลงบ้างนะครับพวกเก่าๆเขาไม่อยู่กันแล้วพอมาถึงช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมาครับพร้อมกับการสิ้นสุดของสงครามเย็นความสัมพันธ์จีนเวียดนามนั้นก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับและนั่นก็คือในช่วงต้นยุค เก้าสิบ นี่เองครับทั้งสองประเทศน่ะก็เลยเริ่มแสวงหาการปรับปรุงความสัมพันธ์และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จีนและเวียดนามก็ได้ลงนามในสนธิสัญญาเขตแดนทางบกซึ่งก็ได้ยุติข้อพิพาทเขตแดนทางบกส่วนใหญ่ของพวกเขาไปได้ครับและพอเข้าสู่ยุค สองพัน พวกเขาเนี่ยก็ได้ลงนามในข้อตกลงเขตแดนทางทะเลเพิ่มเติมอีกซึ่งมันก็ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ไปได้บ้างเมื่อความสัมพันธ์ดีขึ้นใช่ไหมครับจีนแล้วก็เวียดนามก็ได้กระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกันใหญ่ทีเดียวครับจีนกลายเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดและแหล่งการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนามแต่ในขณะเดียวกันนะครับเวียดนามเนี่ยเขาก็ยังคงระมัดระวังแล้วก็รักษาความเป็นอิสระในการติดต่อทางการเมืองกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนอยู่เสมอการเสริมสร้างกำลังทหารที่เพิ่มขึ้นของพรรคคอมมิวนิสต์จีนตามแนวชายแดนและในทะเลจีนใต้ในปัจจุบันนี้นะครับมันก็ ส่งสัญญาณถึงความตั้งใจในเชิงกลยุทธ์ที่จะยับยั้งเวียดนามนะครับท่านผู้ชมเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามนี้เนี่ยเวียดนามก็เลยต้องพัฒนากองทัพให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่องเสริมสร้างกองทัพเรือและกองทัพอากาศในขณะเดียวกันแล้วเราก็ก็ยังคงเพิ่มความร่วมมือทางการทหารกับประเทศอื่นๆให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นทั้งทางสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นออสเตรเลียเวียดนามนะครับจึงต้องพยายามแสวงหาความเป็นอิสระเชิงกลยุทธ์ระหว่างสองมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกาในขณะเดียวกันแล้วก็ต้องเสริมสร้างการทูตพหุภาคีและความร่วมมือทางด้านความมั่นคงเพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นเมืองขึ้นของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั่นเองครับความตึงเครียดและการคลี่คลายในความสัมพันธ์จีนเวียดนามนี้นะครับมันจึงมีความหมายสำคัญต่อเสถียรภาพของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดเลยครับข้อพิพาททะเลจีนใต้ไม่ได้เป็นเพียงประเด็นระหว่างจีนและเวียดนามเท่านั้นแต่มันยังส่งผลกระทบต่อพลวัตด้านความมั่นคงของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกทั้งหมดอีกด้วยครับและคำถามที่ผมอยากจะทิ้งท้ายนะครับก็คือแล้วประเทศไทยของเรานะครับทำอะไรอยู่ครับขอขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดคลิปนี้เลยเหนือสิ่งอื่นใดแล้วแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนผู้อื่นก็ขอสมปรารถนาขอให้ท่านผู้ชมนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่รับชมคลิปของผมไปนานๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ